เดี๋ยวก่อนฟังผมก่อนนะ ก็สวัสดีผมแม่พี่น้องคนไทยผู้รักชาติทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดในประเด็นที่คุณกันได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ ตัดพ้อน้อยใจนะครับ เนื่องจากมี บางอย่างผู้มีอำนาจบางอย่างนะครับ สั่งเบรกนะครับ ก็ หลังจากได้ดูข่าวด้วยนะ ข่าวของคุณ คุณอะไรนะจำชื่อไม่ได้อ๋อพุทธอภิวันก็ขอให้เครดิตพี่เขาด้วยนะครับ ที่เสนอข่าวตรงไปตรงมาทุกวันนะครับ ช่วยเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ทำงานแทน รัฐบาล ห่วยๆนะครับ ก็ <coughs> ได้ฟังจากคุณพุทธได้พูดว่า คุณกันอึดอัดใจมากตอนนี้ การที่ลงไปช่วยเหลือทหารหรือทำเพื่อประเทศชาติเนี่ย ทำความปลอดภัยให้เสริมความแข็งแกร่งให้ประเทศชาติ เสริมความแข็งแกร่งความปลอดภัยให้กับทหารก็ได้มีทหารชั้นผู้ใหญ่ สั่งเบรกนะครับ ผมก็เลยจะพูดแบบนี้ ผมไม่ได้ว่าทหารหรือทหารชั้นผู้ใหญ่ทุกคน เอาเฉพาะคนที่ ออกมาพูดกับคุณกันนะครับ ผมฝากคุณอย่างนี้ คุณเห็นคุณกันทำ ทำไมหรือคุณเสียหน้ากันหรือไง คุณห่วงหน้าหรือคุณห่วงชีวิตทหารน่ะ คุณห่วงหน้าหรือคุณห่วงประเทศ เลือกเอา ในเมื่อมีเอกชนหรือคนธรรมดา เขาที่มีศักยภาพมากพอที่จะช่วยเหลือได้ ทำไมคุณต้องไปเบรกเขา และที่ผ่านมาทำไมคุณไม่ทำกันล่ะ ทำไมที่ผ่านมาทหารยังต้องเบรก น้ำขึ้นภูเขาล่ะ ที่ผ่านมาทำไมทำไมทหารต้องนั่งขี้กลางป่าล่ะ แล้วที่ผ่านมาทำไมต้องมีคนตายมีทหารตายก็เพราะพวกคุณไม่ทำกัน ก่อนไง พอมีคนมาทำอ่ะ ผมไม่ได้ว่าทหารทุกคนทหารที่ดีก็มีเยอะแยะ และยิ่งโดยเฉพาะทหารชั้นผู้น้อย โคตรจะดีเลย โคตรจะเก่งเลย แต่ทำไมคุณต้องออกมาขัดแข้งขัดขาผมไม่เข้าใจ คุณห่วงหน้าคุณมากกว่าห่วงชีวิตทหารอีกเหรอ คุณห่วงหน้า คุณมากกว่าอธิปไตยไทยอีกเหรอ หยุดทำสักที นะ พวกคุณจะเบิกงบเบิกอะไรกันผมไม่รู้หรอก แต่มันนานมันช้า ไอ้ที่มันมีทหารตายก็เพราะแบบนี้หรือเปล่า เพราะไม่มีบังเกอร์ดีๆให้เขาหรือเปล่า เขาลงพื้นที่ไป ซึ่งเขาไม่ใช่หน้าที่เขาเขาจะไม่ต้องทำก็ได้ เขาไม่ต้องเอาตัวเขาไปเหนื่อยก็ได้ แต่เขาเลือกที่จะทำเพราะเขารักชาติ เขาห่วงทหาร เขาห่วงประชาชน เขาห่วงอธิปไตยไทย เขาทำเพื่ออะไร เขาไม่ได้ทำเพื่อหน้าตาเขา แต่เขาทำเพื่อทุกคน ผมฝากไปถึงด้วยนะครับ ทหารชั้นผู้ใหญ่คนที่ออกมาเบรกคุณกันผมฝากไปด้วยเลย คิดให้ดี อย่าทำให้ประชาชนต้องเกลียดทหาร เพราะมีทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้ทำให้เห็นแล้วว่า ทหาร มีไว้ทำไม และประชาชนเขาเข้าใจในประตูทหารแล้วคุณอย่าออกมาทำตัวแบบนี้อีก ที่ผ่านมาภาพลบของทหารมันก็เยอะตั้งแต่ยึดอำนาจแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณคุณห่วงผมถามจริงคุณห่วงหน้าตาคุณมากกว่าห่วงชีวิตทหารเหรอ คุณห่วงหน้าตามากกว่า อธิปไตยไทยเหรอครับผมถามนะครับนี่คือคำถามฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ